Fingers down my spine. Girl, you look mighty fine.
สวัสดีครับทุกคนครับเรากลับมาในช่วงของรีวิวเวลตันนะครับสำหรับแพ็คไอคอนของลิเวอร์พูลรอบนี้เนี่ยผมรีวิวไว้ครบทั้ง 3 คนแล้วนะครับเพราะฉะนั้นคลิปนี้เรามาดูนักเตะ Featured Player แพ็ค Player of the Week กันบ้างนะครับหลายคนเรียกร้องกันเข้ามาเพราะว่านักเตะคนนี้น่าสนใจครับดาวรุ่งกองหลังของบาร์เซโลนาโรนัลด์ อาราโคนั่นเองนะครับปัจจุบันอายุ 21 ขวบนะครับส่วนสูง 188 เซนติเมตรนะครับตำแหน่งหลักคือเซนเตอร์แบ็กนะครับเมื่อทำเลเวลตันค่าพลังจะเต็มอยู่ที่ 94 นะครับอาจจะดูไม่ได้สูงมาก 90 ไปปลายแต่ทำไมหลายคนอยากจะให้รีวิวหลายคนบอกว่าเฮ้ยตัวนี้มีของหรือยังไงเดี๋ยวต้องไปดูในเกมด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดค่าพลังกันก่อนนะครับเดี๋ยวเราโฟกัสไปที่ค่าพลังที่มันเกี่ยวข้องกับเกมรับเลยนะฮะส่งสั้นส่งยาวครับ 80 81 นะเผื่อมีจังหวะวางบอลยาวนะครับผม heading 86 นะครับ แต่ speed เนี่ย 91 เลยนะถือว่าเป็นเซนเตอร์แบ็กที่มี speed ดีเหมือนกันนะครับ speed ต้น 82 นะฮะ kicking power 86 อ่ะพลังกระโดดนะครับ 99 เต็ม max นี่ละจุดเด่นของเขาก็คือการเล่นลูกกลางอากาศนะครับจัมป์99 นะครับแต่ heading อาจจะดูยังไม่สูงนะครับเดี๋ยวต้องไปดู skill ด้วยนะ ความแข็งแกร่ง 97 ด้วยนะฮะ ความอึด 89 นะครับแล้วก็นี่แหละเกมรับนะฮะการยืนตำแหน่งเกมรับเนี่ย 91 นะครับ ball winning การเข้าปะทะบอลนะครับ 91 ความดุดันในการเล่นเกมรับ 92 แหมตรงค่าพลัง 3 อย่างนี้อาจจะดู 90 ต้นๆนะครับค่าพลังรวม overall ก็เลยอาจจะ ยังอยู่ที่ 94 นะครับผมส่วน skill นะเดิมทีเนี่ยมี 4 skill นะฮะก็มี Man Marking Interception นะครับ Acrobatic Clear แล้วก็ Fighting Spirit นะครับส่วน skill Rising Shot เนี่ยเป็น skill ที่เปิดเพิ่มมาเผอิญว่า ยังเปิด skill Heading ไม่ได้นะก็ยังติด Rising Shot อยู่นะครับจริงๆถ้าเกิดจะเปิด skill เพิ่มนะครับแนะนำให้เปิด skill Heading นะฮะ Rising Shot ไม่เกี่ยวนะ Playing Style ของเขาจะเป็นกองหลัง Build Up นั่นเองนะครับ ในช่วงที่คู่เซนเตอร์แบ็กตัวจริงของบาร์เซโลนาเนี่ยฟอร์มอาจจะลุ่มๆดอนๆนะฮะก็คือเคลัดปิเก้กับเคมองลองเล่เนี่ยทำให้ดาวรุ่งอย่างโรนัลด์ อาราโคนะครับก็มีโอกาสสอดแทรกขึ้นมาได้โชว์ผลงานนะครับแล้วก็ทำผลงานได้ดีนะครับผมซึ่งการที่นักเตะจะติด Featured Player Player of the Week เนี่ยถือว่าเป็นนักเตะที่โชว์ฟอร์มดีในสัปดาห์นั้นๆนะครับทำให้นี่เป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจนะหลายคนก็เลยอยากได้นะครับผมค่าพลังเนี่ยอาจจะดูไม่สูงนะก็อย่างที่เห็นไปนะครับผมตัน 94 เพราะว่า เวอร์ชันปกติ Base Player เนี่ยอาราโคจะเป็นนักเตะระดับบอลเงินนะครับเมื่อทำเลเวลตันระดับบอลเงินเนี่ยจะมีค่าพลังอยู่ที่ 88 เท่านั้นนะครับเวลาเกมจะทำ Featured Player ออกมาเขาก็จะเอาเวอร์ชัน Base Player นะครับมาตั้งต้นนะครับก็เลยค่าพลังอาจจะดูไม่ได้สูงมากนะครับประกอบกับอายุ 21 ปีนะคือถ้าเป็นอายุสัก 17-18 เนี่ยค่าพลังจะสวยกว่านี้เยอะนะครับผมแต่ก็น่าจับตามองนะครับเพราะว่าถ้า patch หน้านะครับถ้าเขาโชว์ฟอร์มได้อย่างดีต่อเนื่องแบบนี้เนี่ยเวอร์ชัน Base Player ก็จะมีค่าพลังสูงขึ้นนะครับทำให้ Featured Player ที่จะออกมาในอนาคตนะครับอาจจะ ค่าพลังสวยกว่านี้นะฮะแล้วดีไม่ดีนะฮะนี่อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นนะครับผมของนักเตะตัวสำคัญของบาร์เซโลนาก็เป็นได้นะครับในอนาคตอาจจะเป็นใน PES 2022 นะครับค่าพลังของเขาก็อาจจะเป็นระดับ top ๆก็ได้นะครับในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กของเกมนั่นเองนะครับ ส่วนความสามารถในเวอร์ชันนี้นะเท่าที่ได้สัมผัสแล้วก็ได้ลองทดสอบเล่นในหลายๆรูปแบบหลายๆจังหวะนะฮะถือว่ามีความเด็ดขาดนะครับในการเข้าสกัดบอลนะครับเมื่อเทียบกับค่าพลังนะครับหรือหลายคนอาจจะบอกว่าเก่งเกินค่าพลังนะฮะก็ใช้คำนั้นก็อาจจะไม่ผิดนะครับ แต่ก็ไม่ได้เก่งเวอร์เทียบเท่าไอคอนนะยังไม่ถึงขนาดนั้นนะครับหรือแม้กระทั่งคิดัดปิเก้เองนะเอาในเกมนะเอาในเกมนะอย่าเอาฟอร์มปัจจุบันนะครับผมก็ยังไม่ถึงขนาดนั้นนะครับผมแต่เผอิญว่าเขาฟอร์ม A นะครับพอฟอร์ม A ปุ๊บเนี่ยโอกาสที่จะฟิตปังหัวเขียวทุกนัดมีสูงมากนะครับพอฟิตปังหัวเขียวนะครับค่าพลังจะบวก buff ขึ้นไปเรียกว่าเป็นค่าพลังแฝงที่เราไม่เห็นตัวเลขแบบนี้ในเกมจริงๆนะฮะแต่ว่ามันส่งผลกับนักเตะนะครับ speed จะกลายเป็น 99 ไปเลยความฟิตหรือไม่ฟิตของนักเตะเนี่ยมีผลอย่างยิ่งนะครับไม่ใช่ว่าแบบเอาใครลงก็ได้นะต้องดูเรื่องนี้ด้วยนะครับผมก็ ในทางตรงกันข้ามนะถ้าเกิดนักเตะเก่งแต่ไม่ฟิตเนี่ยค่าพลังก็จะถูก nerf ลงมาด้วยนะฮะเราไม่เห็นตัวเลขนี้นะครับนี่เป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับมือใหม่ที่บางท่านอาจจะไม่ได้สนใจตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะฮะเมื่อเล่นอาราโคในช่วงที่เขากำลังฟิตเนี่ยถือว่าปังมากนะฮะทุกคน <laughs> ปังจริงๆนะฮะจังหวะการเข้าปะทะนี่ดูไขว้สกัดลูกนี้อย่างเท่เลย <laughs> จังหวะต่อเนื่องจังหวะนี้ฮาแลนด์ รอจังหวะแล้วเสียบ <laughs> กระทะอีกทีหนึ่งโรนัลดินโญ่ ค่าพลังแค่นี้นะฮะแต่ว่าอย่างที่บอกไปถ้าฟิตปังๆเนี่ยโอ้โหเล่นโหดเหมือนกันนะครับทุกคนจังหวะสกัดลูกกลางอากาศนะครับจัมป์เนี่ยสูงอยู่แล้วนะฮะ ยิ่งฟิตยิ่งโหดไปใหญ่นะครับในการสกัดลูกกลางอากาศนะฮะจังหวะดักวางยาวนะครับหรือว่าโจมตีจากด้านข้างนะครับ ส่วนหนึ่งที่สำคัญของกองหลังก็คือ Formality ด้วยนะครับผม จับเขาลงเล่นบ่อยๆนะครับให้มีความคุ้นเคยกับแผนการเล่นแท็กติกของโค้ชนะครับจะทำให้การเคลื่อนที่เนี่ยดูมีระเบียบวินัยนะครับแล้วก็หลุดยากนะครับผมเหวอหวายากนะครับ เท่าที่ทดสอบนะก็ถือว่าโอเคเลยทีเดียวนะครับโดยเฉพาะจังหวะความนิ่งนะฮะในการเข้าปะทะการเข้าสกัดบอลหรือว่าจังหวะการเบียดนะครับรวมถึงการเล่นลูกกลางอากาศด้วยนะแต่มันอาจจะยังไม่สุดเท่ากับ นักเตะกองหลังระดับโลกที่มีค่าพลัง 90 ปลายๆยังไม่ถึงขนาดนั้นนะผมไม่ได้บอกว่านักเตะคนนี้เก่งเท่า นักเตะระดับ top ๆของเกมนะแต่ จะบอกว่าสัปดาห์นี้ถ้าเกิดใครเปิดได้นะครับผมลองทำเวลตันแล้วตัวนี้เนี่ยน่าจะเป็นตัวหลักในสัปดาห์นี้ได้เลยนะครับผมค่าพลังก็น่าสนใจรวมถึงในอนาคตด้วยนะครับต้องจับตามองตัวนี้ให้ดีฮะดูจังหวะปะทะกับเอ็มบัปเป้ครับ ยืนตำแหน่งดีๆนะฮะรอจังหวะเข้าปะทะดีๆนะครับผมค่าพลังแค่นี้ก็ถือว่า โอเคแล้วนะครับมันขึ้นอยู่กับจังหวะการเดาทางคู่ต่อสู้ด้วย <laughs> ชนคว่ำกันไปทั้งคู่แต่ไม่มีฟาวล์ ให้ดูหลายๆ action นะครับเอ็มบัปเป้มาอีกหนึ่งครั้งรอเชิง เนี่ยถ้าเรารอจังหวะดีๆนะครับ มันขึ้นอยู่กับคู่ต่อสู้ด้วยนะโดยเฉพาะการเล่นออนไลน์นะครับผมไม่ใช่ว่า จะแบบเข้าปะทะได้ทุกจังหวะเลยนะ ให้นักเตะเก่งแค่ไหนถ้าเกิดเราเดาทางผิดนะครับผมเราก็หลุดเหวอเหมือนกันนะครับ ดูจังหวะตัวต่อตัวแบบนี้กับลูกากูนะนี่ เปียดแย่งไปได้ครับ มันมีปัจจัยหลายๆอย่างนะครับในการที่จะบอกว่านักเตะคนนี้เก่งหรือไม่เก่งหรือยังไงนะฮะให้ดูภาพรวมเป็นหลักนะครับเข้าปะทะสัก10 ครั้งนะครับก็มาว่ากันว่าปะทะจังหวะใกล้เคียงกันเนี่ยเป็นยังไงนะครับไม่ใช่ว่า นักเตะคนนั้นเหวอครั้งเดียวก็บอกว่านักเตะคนนั้นไก่ไปเลยอย่าไปเปรียบเทียบแบบนั้นนะครับเอาประสบการณ์โดยตรงนะฮะส่วนใหญ่นะครับผมเราไม่สามารถตัดสินจากจังหวะเดียวได้นะครับดูแวนเนอร์ speed หนีแวนเนอร์ใน speed สูงอยู่แล้วนะครับแต่ว่าถ้าเป็นอาราโค สัปดาห์นี้เนี่ยถ้าฟิตปังนะก็เร็วเหมือนกันนะเอาเรื่องเหมือนกันนะครับ แต่ขึ้นอยู่กับฝั่งตรงข้ามด้วยนะฝั่งตรงข้ามเขาก็มีฟิตไม่ฟิตด้วยนะครับไม่ใช่ว่าฟิตนักเตะเราคนเดียวนะ <laughs> ของเขา speed 99 เมื่อฟิตเขาอาจจะเป็น 110 ก็ได้ <laughs> ใครจะไปรู้ใช่ไหมพลังแฝงมาดูจังหวะนี้ เดาทางผิดแล้วเสร็จเลยเห็นไหม ไม่ใช่ว่าบอกนักเตะคนนี้น่าสนใจนักเตะคนนี้เก่งนะครับก็จะเก่งไปทุกจังหวะเลยไม่ใช่นะครับนี่อันนี้พลาดฮะตัดสินใจพลาด มันแค่เสี้ยววินาทีเลยครับจังหวะการเข้าสกัดกองหน้านะครับ มาดูจังหวะนี้อีกหนึ่งจังหวะไล่ตามแวนเนอร์ฮะ โอ้โห speed สู้ไม่ได้จริงๆครับ speed แต่ว่ายังพัวพันอยู่นะครับ ก็ถือว่ายังไม่ทิ้งแนวนะ คือถ้าเกิด speed ห่างกันเยอะเนี่ยแวนเนอร์จะวิ่งหนี มากกว่านี้นะฮะดูอันนี้ยังพัวพันยังตามติดแจได้อยู่นะครับ มาดูอีกหนึ่งจังหวะดักยังไงฮะแวนเนอร์ fake fake แล้ววิ่งตามเฮ้ยกระแทกใช้ความหนากระแทกไว้ก่อนนี่ยังพัวพันยังไม่ยอมยังไม่ยอม <laughs> ยังดักได้ฮะแต่ถ้าเกิดเขาได้ speed นี่เราหลุดเลยนะดูฮะจังหวะนี้อาจจะเหวอไปฮะ อันนี้มีเหวอให้เห็นด้วยนิดนึงนะครับ เดี๋ยวดูอีกครั้งหนึ่งฮะอยู่ที่เราบังคับด้วยนะฮะดูมันชะงักไปนิดนึงนะครับ จังหวะเราสวิตช์ตัวนะฮะก็อาจจะเจอปัญหาแบบนี้ได้บ้างนะครับ ลูกากูฮะ ลูกากูไป ต้องยอมรับว่าบางจังหวะมันก็หลุดนะครับ ดูการวิ่งตามฮะ เอ้าแล้วไปเสียบ <laughs> ตู้เย็นแพ้แล้วผ่าน มาเอาอีกหนึ่งจังหวะครับลูกากูมา เมื่อกี้เสียบโดนใบเหลืองไปด้วยนะ <laughs> ติดใบเหลืองเอ้า โอ้นี่แหละเข้าซ้ายไปเลยจังหวะนี้สกัดพลาดครับ ดูเดาจังหวะพลาดฮะโดนแตะหลบนิดนึงแล้วเข้าซ้ายลูกากูแบบนี้ก็เสร็จเลยครับ ให้ดูกันหลายๆจังหวะดูบังฮะบัง จังหวะบางจังหวะมันก็เอาชนะได้บางจังหวะมันก็ลำบากเหมือนกันนะ ให้ดูไล่เลี่ยกันไปมาอีกแล้วอะลูกากูโอ้วนมาทำไมนี่มันขึ้นอยู่กับจังหวะเขาจังหวะเราด้วยนะครับ ความสามารถของนักเตะก็ส่วนหนึ่งนะฮะ <laughs> เอาไปทำเล่น ส่วนเล่นกลางอากาศนะครับผมเนื่องจากว่า skill heading ไม่มีนะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าจะเปิด skill เพิ่มนะครับแนะนำให้เปิด skill heading เพิ่มนะครับผม jump เนี่ยของเขาสูงอยู่แล้วนะครับค่าพลัง heading อาจจะไม่สูงแต่ว่า jump สูงนะเพราะฉะนั้นถ้าจะให้ดีนะครับไปเปิด skill heading เพิ่มนะครับจะเพิ่มความสามารถในการเล่นลูกกลางอากาศได้ดีมากขึ้นนะฮะโดยเฉพาะลูกโหม่งนะครับก็สามารถตั้งให้เขาไปเป็น target man นะครับผมในการทำประตูจากลูกโหม่งจากลูกเตะมุมได้เช่นกันนะครับ มาดูจังหวะส่งท้ายครับเสียบเลยฮะฮาแวร์ตเสียบล่วงหน้าครับ โอเคนะครับสำหรับนักเตะคนนี้นะฮะก็น่าจับตามองนะครับถึงแม้ว่าเวอร์ชันนี้เนี่ยอาจจะเล่นเข้าท่านะครับผมในสัปดาห์นี้เพราะว่าฟอร์ม A นะฮะต้องดูกันยาวๆนะครับผม ว่าจะเป็นยังไงแล้วก็ใน PES 2022 นะครับผมอาจจะค่าพลัง base player เพิ่มขึ้นนะครับทำให้ featured player ที่ออกมาตามมาก็จะดูดีขึ้นนั่นเองนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณน้องอินฟี่นะครับที่ให้ยืม ID มารีวิวโรนัลด์ อาราโคในคลิปนี้นะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับทิ้งท้ายด้วยการโขกลูกนี้ ท่านผู้ชมสามารถกด #รีวิวเวลตันด้านบนเพื่อเลือกดูการรีวิวเวลตันคลิปอื่นได้เลยครับ
Who provides an outlet. And the ball is out of play. Going, where to next? Wasn't very any second now. And a header! Oh, that is asking for...